สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอินเอิงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเอ่อ background อาจจะเปลี่ยนไป scenario รอบๆอาจจะเปลี่ยนไป ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เอินเอิงอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยแบบ background ก็อาจจะไม่คุ้นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นห้องนอนของเอินเอิงที่เมืองไทยเองนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา unboxing เสื้อผ้านะคะ ที่เอินเอิงสั่งมาจากแบรนด์ lovito นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอเนี่ยเราต้องบอกว่า thank you um, lovito for sponsoring this video ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าเลยไป ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนะคะ เสื้อผ้าทุกชิ้นนะคะเอินเอิงจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description box below นะคะ คือทุกคนสามารถกดเข้าไปที่ชอบเสื้อผ้าตัวไหนสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้กล่อง description ได้เลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ วันนี้เอิญจะแบ่งวิดีโอเอ่อแบ่งสไตล์เป็น สาม สไตล์นะคะ คือเอิญเลือกเสื้อผ้ามาเป็นสีโทนสีขาว โทนสีดำแล้วก็ชุดออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ first categories นะคะ ก็คือสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะทุกคน ค่ะตัวแรกนะคะ เริ่มจากลุค basic ก่อนนะคะ ทุกคนก็คือเป็นเสื้อกล้ามนะคะ แต่ว่าน้องอะมี detail ก็คือมีความแบบมีลงมีลายใช่ไหมทุกคนก็ตัวเนี้ยสำหรับเอิญอะเอิญอะเอิญคิดว่ามันใส่ค่อนข้างสบายนะคะ เพราะว่าผ้าเนี่ยค่อนข้างแบบว่าไม่ได้หนามากจนทำให้เรารู้สึกร้อนหรืออึดอัดนะทุกคนก็คือตัวเนี้ยสำหรับเอิญอะเอิญว่าไป match กับยีนหรือว่าใส่กับเลกกิ้งที่เป็นตัวออกกำลังกายอะก็สวยนะคะ ทุกคนคือเพิ่ม detail ให้กับลุคของเราเนาะเดี๋ยวเอิญจะแปะให้ดูเหมือนกันว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอืม ค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามใช่ไหมคือเอิญอะชอบเสื้อกล้ามลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเป็นคนตัวเล็กอะทุกคนสาย strap ข้างหลังเวลาแบรนด์ทำส่วนใหญ่จะชอบแบบทำ fix มาเลย คือทำให้เรา adjust สายไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอน เพราะว่าหนึ่งคือน้องมีสายตรงนี้นะคะ ให้เราสามารถแบบว่าปรับความยาวของสายได้ตามใจชอบเราเลยนะคะ ซึ่งเอิญอะ love มากเพราะว่าแบบมันปรับได้ไงทุกคนบางทีแบบ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยบางทีเราปรับไม่ได้ใช่ไหมแต่ของ lovito เนี่ยที่กดมาก็คือตัวเนี้ยสามารถปรับ strap ได้ด้วยนะคะ ส่วนลุคที่ match ออกมาเนี่ยเอิญชอบตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถใส่แบบ casual ก็ได้หรือว่าใส่เป็นทางการก็ได้นะคะ โดยที่เอิญอาจจะใส่แบบ casual ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเอิญจะแบบลองใส่แบบกับเป็นแบบ formal ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเอิญเดี๋ยวเอิญจะแบบเนี่ย match กับกางเกงยีนก็จะเป็น casual match แล้วใส่กับสูทอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น formal ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ ค่ะตัวที่ สาม ที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะทุกคนก็คือกางเกงขาสั้นนี่เลย คือ detail ของน้องเขาอะค่ะ จะอยู่ตรงลายตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดกันไหม แต่ว่าน้องจะมีลายพริ้นท์แบบนี้นะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นางกดกางเกงขาสั้นตัวนี้มา เพราะว่านอกจากน้องใส่สบายแล้วเนี่ย น้องก็ยังมีลายที่แบบทำให้กางเกงเราดูมี detail ด้วยนะคะ แล้วตะกี้เอินแอบไปลองมานิดนึงก่อนแล้วด้วย แล้วก็เจอว่าจริง ๆ แล้วอะผ้าน้องเขาไม่บางเลยนะคะ คือถ้าใส่ออกมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเห็นแน่นอนว่าจะจะโป๊นะคะ คือน้องอะผ้าค่อนข้างหนาด้านในเออรู้สึกว่าเหมือนจะมีซับด้วย ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะลองมา match ลุคนี้ให้ทุกคนดูกันว่าเออเราสามารถ match น้องกางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ กับเสื้อหรือว่า top ด้านบนด้วยอะไรได้บ้างนะคะค่ะสำหรับลุคเสื้อสีขาวนะคะ ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคนเออเนงกดสั่งตัวนี้มานะคะ เป็น basic style ที่เอินเชื่อว่าหลายๆคนคงมีติดตู้อยู่แล้วแหละ แล้วก็วิธีการเพราะว่าน้องวิธีการ match เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยสำหรับเอิญอะเอิญอะจะแบบเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วใช่ปะเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่เอิญเลือกมาเนี่ยก็จะต้อง match กับกางเกงยีนได้ เพราะว่าเวลาอยู่สวีเดนเอิญก็คงไม่ใส่กระโปรงเพราะว่ามันหนาวมากอะไรเงี้ยเอิญก็เลยเลือกชุดที่มันสามารถ match กับกางเกงยีนได้นะคะ ซึ่งเอิญเชื่อว่าเสื้อตัวนี้เนี่ย match กับกางเกงยีนได้อย่างแน่นอนทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไป match ให้ดูกัน ค่ะตัวต่อมานะคะอาจจะไม่ใช่สีขาวนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นสีครีมแล้วก็มีลายเนาะคือตัวเนี้ยเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ที่มีปกเป็น detail ซึ่งส่วนตัวเออรู้สึกว่าน้องเขาอะสามารถแบบใส่เดี่ยวๆได้ถ้าอยู่ในอากาศเมืองไทยหรือว่าอยู่ในห้องแอร์เมืองไทยใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเอาไปใส่ที่ต่างประเทศนะคะเอิญรู้สึกว่าน้องสามารถ match หรือว่าเอาไป layering กับแบบเสื้อผ้าตัวอื่นได้นะคะ อย่างของเอิญเนี้ยก็อาจจะแบบไปใส่เสื้อคอเต่าไว้ข้างใน หรือว่าอาจจะใส่แบบ Heattech ไว้ข้างในเราใส่น้องเขาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็แบบอาจจะ match กับแบบว่าอะไรก็ได้ที่เราแบบ top ข้างล่างอาจจะเป็นกางเกงยีนสีขาวนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะ move on ไปที่สีดำหรือว่าโทนสีเข้มแล้วก็ชุดออกกำลังกายนะคะ อันนี้เป็นสีขาวตัวสุดท้าย ซึ่งตัวเนี้ยเออรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะเป็นสไตล์แบบว่า casual นะคะ ทุกคนแต่ว่าน้องมี detail ตรงปลายนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย ผ้าไม่หนามากนะคะ คือผ้าแบบผ้าบางบางประมาณหนึ่งถ้าทุกคนสังเกตเห็นก็คือ จะเห็นมือนึงใช่ไหม ซึ่งเออรู้สึกชอบเพราะว่ามันไม่หนาจนเกินไปเนี่ยแหละ มันใส่เมืองไทยได้ต่อให้เป็นแขนยาวเราก็ไม่รู้สึกร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเอิญชอบตรงชายมันอะคือมันเหมาะกับการเป็นแบบ casual look ที่ไม่แบบ too casual เหมือนอย่างน้อยเราก็เลือกเสื้อผ้าที่ยังพอมี detail บ้างนะคะ คือใครที่ชอบแนว casual อยู่แล้วแต่อยากเพิ่มความแบบมี detail กุ๊กกิ๊กให้กับเอา look ของตัวเอง look ของตัวเองวันนั้นนะคะ ก็คือเออรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเหมาะเลย ค่ะเดี๋ยวเราจะ move on ไปที่เสื้อผ้าสีดำก่อนที่จะ move on ไปที่กีฬานะคะ ก็เสื้อผ้าสีดำตัวที่เอิญกดมาเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ น้องจะเป็นเสื้อแขนยาวที่เป็นคอวีแล้วก็ค่อนข้างรัดรูปนะคะ จากที่เห็นก็คือน้องเนี่ยแบบรัดรูปมากนะคะ ก็คือเดี๋ยวเอิญอาจจะไปใส่ให้ดูว่าน้องใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ คือโชว์แบบนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูว่าเออน้องใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ค่ะตัวต่อมานะคะคือเสื้อกล้ามนะคะทุกคนที่สายน้องเป็นอย่างนี้ทุกคนคือเวลาใส่น้องก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเอิญชอบตรงที่ว่า detail ปกติเสื้อกล้ามก็คือ strap มันจะสองข้างแบบนี้ทุกคนข้างหนึ่งตรงนี้ข้างหนึ่งตรงนี้ใช่ปะแต่ว่าสำหรับน้องคนนี้เขาอะ strap ก็คือเป็น strap คู่แต่ว่าอยู่ด้านเดียวก็คือด้านหนึ่งจะเป็น strap แบบนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนเกาะอกใช่ไหมคะก็จะเพิ่มความลูกเล่นแล้วก็ detail ให้กับน้อง ซึ่งเอิญรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้หนามากคือมันสามารถเอาไป layer กับเสื้อด้านในอีกได้สำหรับใครที่แบบเออกลัวโป๊หรือว่ารู้สึกว่ามันแบบมันอาจจะ too revealing ใช่ไหมทุกคนก็คือแบบเราสามารถใส่เสื้อที่มันเป็นเสื้อแบบบางๆ ข้างในได้ที่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะแล้วก็สามารถทับน้องตัวเนี้ยเข้าไปได้อีกชั้นหนึ่งทุกคนค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่ได้ใช้บ่อยมากตอนอยู่ที่อังกฤษนะคะ ทุกคนก็คือน้องเสื้อยืดเอ่อ แขนยาวคอเต่านะคะ คือตัวเนี้ยเออรู้สึกว่ามันใส่ค่อนข้างสบาย แล้วที่เอิญสังเกตก็คือเนื้อผ้าตรงเนี้ยของ lovito อะค่อนข้างหนา คือเหมือนเขาต้องการจะ make sure ว่าตรงบริเวณคอของเราตอนที่ใส่เนี่ยมันอุ่นจริง ๆนะคะ คือเอิญสัมผัสได้เลยว่าตัวเนื้อผ้าตรงตรงบริเวณ body นะคะ ทุกคนมันจะมีความแบบบางกว่าตรงที่มันเป็นคอเต่าตรงเนี้ยนิดนึง ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นอาจจะทำให้แบบเนื้อผ้ามันแบบเหมือนความหนามันอาจจะเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าเออรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าตรงบริเวณคอมันค่อนข้างหนานะคะ คือใครกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่ากำลังจะไปแบบเออเที่ยวต่างประเทศในช่วงที่มันอากาศเย็นเนี่ยเออเอิญเคยได้รับคอมเมนต์เหมือนกันว่าเอออยากให้เอิญลองทำ lookbook ตอนช่วงที่มันเป็นช่วง fall หรือ winter ใช่ไหมคะคือเอิญจะบอกว่าเอิญอะใส่แบบคอเต่าแบบเนี้ยบ่อยมาก เดี๋ยวจะ match ให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแบบค่ะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่เราจะ move on ไปที่หมวดกีฬานะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามอีกเช่นเคยค่ะทุกคน เพราะว่าเรากดสั่งเสื้อกล้ามมาเยอะมาก เนื่องจากว่าอากาศที่เมืองไทยค่อนข้างร้อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยวิธีการใส่น้องเขาเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่คือน้องอาจจะไขว้ปกติอะสายไขว้จะอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะเวลาเราใส่เสื้อกล้ามแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยสายไขว้เขาอยู่ด้านหน้าพอใส่ออกมาแล้วไขว้ก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ คือตัวเนี้ยสำหรับเอิญรู้สึกว่ามันอาจจะแบบแอบโป๊ไปนิดนึงก็อาจจะต้องเอาไปแบบว่าใส่สูททับหรือใส่เสื้อแขนยาวด้านใน หรือว่าเอาแจ็คเก็ตทับอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะแบบดูโป๊ไปนิดนึงนะคะ จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับลุคสีขาวกับสีดำใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ move move on ไปที่หมวดกีฬาบ้างนะคะ คือเอิญกดสั่งกางเกงออกกำลังกายมาทั้งหมด สอง ตัวนะคะ เป็นเกงขายาวเป็นเลกกิ้งคือเอิญรู้สึกว่ามันเอาไปแบบออกโยคะก็ได้ออกพิลาทิสก็ได้เอาไว้เล่นกีฬาชนิดอื่นก็ได้นะคะเอิญก็เลยชอบแบบสั่งเลกกิ้งที่มันเป็นขายาวมานะคะ แล้วก็เอิญเนื่องจากว่าพอมีขายาวแล้วเราไม่มีขาสั้นไม่ได้ทุกคนเอิญก็เลยกดกางเกงขาสั้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ น้องจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคนคือตรงคือ detail น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ คือน้องจะมีความแบบโปร่ง เหมือนเอิญเดาว่านะเอิญเอิญเดาเองว่าเขาน่าจะตั้งใจทำเพื่อที่จะเอาไว้ระบายเหงื่อนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นผ้าไม่เหมือนกัน คือตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้าปกติเหมือนผ้าเลกกิ้งใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยน้องจะเป็นตาข่ายนะคะ เหมือนเอาไว้ให้แบบระบายอากาศได้อะไรเงี้ยทุกคนเห็นไหมค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเกงขายาวนะทุกคนก็คือจะเป็นตัวนี้สีเทานะคะ ก็ตัวเนี้ยไม่ได้มี detail อะไรนะคะ แบบที่มันเป็น specific มากเหมือนตัวสีดำตะกี้ แต่เอิญว่ามันใส่ค่อนข้างสบาย แล้วก็ผ้าค่อนข้างยืดหยุ่นดีเลยนะคะ ทุกคนอืมตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเกงขาสั้นที่เอาไว้ใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ทุกคนก็คือเออรู้สึกว่ายังยืดน้องอะค่อนข้างดี แล้วก็ detail น้องจะอยู่ที่แบบความเป็นแบบชายชายนิดนึง รู้สึกว่ามีแบบชายกางเกงที่มาดูค่อนข้างพลิ้ว <laughs> คือมันเหมือนกางเกงออกกำลังกายที่ไม่ใช่กางเกงออกกำลังกายอะทุกคนคือมันสามารถใส่ออกไปเป็นแบบเป็นเป็นกางเกงชิ้นหนึ่งดีๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปคิดว่าน้องเป็นกางเกงออกออกกำลังกาย ทุกคนด้วยความที่แบบ detail ต่างๆ ดูตรงชายดีคือแบบสวยก็เดี๋ยวจะไปลองใส่ให้ดูว่าตัวนี้พอใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการ unboxing เสื้อผ้าจากแบรนด์ lovito นะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเอินเอิงแล้ว มาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย